สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐกาญจน์ จิ๋วปัญญา อยู่โครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE รางวัลที่ได้รับคือ ผ่านการคัดเลือกสวน.ค่าย1สาขาชีววิทยา ที่ศูนย์จุฬาภรณ์ค่ะ ทัศนคติต่อการเรียน การเรียนคือการยอมรับตัวเองค่ะ ยอมรับว่าเรายังมีสิ่งที่ไม่รู้ มีข้อผิดพลาด การเรียนก็เพื่อที่ให้เราอุดจุดผิดพลาดนั้น ให้เรารู้มากขึ้น รู้มากกว่าเมื่อวานค่ะ เนื่องจากว่าทางโรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการสอบสอวน.ทำให้หนูสามารถเตรียมตัวล่วงหน้าได้ทันค่ะ แล้วก็ทางโรงเรียนได้มีโครงการติวเพื่อเตรียมพร้อมในการสอบในคาบศูนย์ของทุกวันเป็นเวลา 2 เดือนค่ะ โดยที่ครูแต่ละท่านก็จะเอาข้อสอบเก่าย้อนหลัง 5 ปี มาให้ติว ฝึกวิเคราะห์โจทย์ ฝึกทำโจทย์ รวมถึงทบทวนเนื้อหาทั้งของเก่าที่เรียนไปตอนม.4 เนื้อหาม.6 ที่ว่าไม่เคยเรียนมาก่อนด้วยค่ะ นอกจากนั้นหนูก็ได้ไปศึกษาเองเพิ่มเติม อ่านหนังสือเพิ่มเติม ทำโจทย์ ดูตามคลิปวิดีโอใน YouTube ทุกอย่างก็ฟรีหมดเลยค่ะ ทางห้องเรียนพิเศษค่ะ ก็ได้มีสังคมที่เกี่ยวกับวิชาการทำให้หนูรู้สึกว่าต้องการที่จะเข้าสอวน.มากขึ้นค่ะ แล้วก็ทุกคนทั้งครูแล้วก็เพื่อนก็ช่วยกันผลักดันให้หนูรู้สึกที่ต้องทำอะไรสักอย่างค่ะ ให้ตัวเองติดเข้าไปในค่ายให้ได้ รวมถึงวิชาที่ห้องเรียนพิเศษได้มอบให้หนูก็คือ วิชาเทคนิคปฏิบัติการค่ะทำให้หนูสามารถฝึกซ้อมใช้เครื่องมือ เวลาไปอยู่ในค่ายจริงอะค่ะ ก็ ไม่ได้กดดันมากขนาดนั้น แล้วก็มีประสบการณ์มาก่อนแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ได้ลนรู้จักกับมันมาก่อน สามารถเรียนรู้ได้ไวขึ้นค่ะ ห้องเรียนพิเศษ SMTE นะคะ เป็นห้องเรียนที่ได้ให้โอกาสอะไรหลายๆอย่างกับหนูค่ะ เนื่องจากว่าหนูเป็นคนที่ค่อนข้างโลกแคบอะค่ะ ก็คือจะไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวิชาการนอกจากในตำราเรียนมากขนาดนั้น แต่ว่าห้องเรียนพิเศษอันนี้ได้ประชาสัมพันธ์ ได้มีคุณครูมาถามว่ารู้จักการแข่งนี้ไหม มีใครอยากที่จะไปแข่ง มีใครสนใจไหม รวมถึงได้มีการจัดค่าย มีการแนะแนว ทำให้หนูได้เปิดประสบการณ์ แล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่มีในหนังสือค่ะ มันไม่ใช่ทุกอย่าง จริงๆแล้วการเรียนวิทยาศาสตร์มันมีมากกว่าในหนังสือเยอะค่ะ ก็คือได้ไปสัมผัสของจริง ได้ไปแข่งขันทำให้รู้ว่าเรายังผิดพลาดตรงนี้ ยังไม่รู้ตรงนี้ ยังมีอีกหลายคนค่ะที่รู้มากกว่าหนูจากการไปแข่งขันที่โรงเรียนได้จัดให้ค่ะทำให้สามารถพัฒนาตัวเองได้ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจหรือผู้ปกครองที่สนใจให้ลูกของท่านนะคะมาเรียนที่ห้องเรียนพิเศษ SMTE หนูก็อยากจะรับรองค่ะว่าหนูเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ได้มาเรียนที่โครงการนี้ แล้วก็ประทับใจหลาย ๆ อย่างที่โครงการนี้จัดให้ค่ะ ทั้งคุณครูที่ทุกคนตั้งใจสอน เราอยากรู้อะไรเราเดินเข้าไปถามในห้องหมวดได้เลย เขาก็จะ บอกเราหรือถ้าเขาไม่รู้เขาก็จะไปแบบสืบหามาให้เราค่ะ เราไม่ต้องไปหาเองมากขนาดนั้น รวมถึงการแข่งเขาก็จะคอยหาให้เราด้วยค่ะ ประชาสัมพันธ์ดีมาก แล้วก็มีโครงการใหม่ ๆ ตลอด มีการพาเราไปเปิดประสบการณ์ มีการจัดติว อย่างสวนของหนูก็จัดติวให้แบบว่า 2 เดือนจุกๆค่ะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะครบครัน ภายในจังหวัดสุโขทัยค่ะ
다시는 나를 잃고 싶지 않아. 내 전부를 걸어.